ควบคุมความเย็นอัตโนมัติ เสียงเบา ปิดไฟได้ พัดลมมือถือ Eaker จี เอ็ม เจ็ดร้อย FrostX AI แกะกล่อง ตัวกล่องของเขาอาจจะยับยุยี่ไปสักหน่อย แต่พอแกะดูด้านใน กล่องพัดลมจริงๆ ก็มีการห่อกันกระแทกมาให้ครับ กล่องก็ไม่มีการบุบหรือเสียหาย สภาพดีเต็มร้อย แล้วถ้าเราเปิดกล่องออกมา เราก็จะเจอกับตัวพัดลมเลยครับ มันจะอยู่ในซองพลาสติกอีกทีหนึ่ง พัดลมก็อยู่ในสภาพดี ไม่มีรอยครับ ลองเสียบปลั๊กใช้งานพัดลม มันก็ทำงานได้ตามปกติ แผ่นทำความเย็นก็ใช้งานได้ ส่วนของแถมมันก็จะอยู่ด้านในกล่องอีกชั้นหนึ่ง โดยของในกล่องที่เราจะได้ก็จะมีตัวพัดลมติดมือถือ สายชาร์จ Type C ที่ติดมือถือแบบตัวหนีบ ฟิล์มติดกันรอยสองแผ่น แผ่นแม่เหล็กติดมือถือ คู่มือ แล้วก็ถุงนิ้วเล่นเกมครับ และนี่ก็จะเป็นของทั้งหมดในกล่อง ถ้าใครกลัวว่าใช้พัดลมแบบนี้แล้วจะทำให้มือถือชื้น หมดห่วงไปได้เลยครับ เพราะรุ่นนี้เขามีโหมด เอ ไอ ที่ช่วยปรับอุณหภูมิให้อัตโนมัติ ป้องกันปัญหามือถือเย็นเกิน จนอาจจะเกิดความชื้นครับ แต่ความจริงมันไม่ใช่ เอ ไอ หรอกครับ ด้านในมันจะเป็นโปรแกรมที่ควบคุมอุณหภูมิให้คงที่เฉยๆ ดีไซน์ตัวพัดลมเขาจะเป็นวงกลมเหมือนกับพัดลม Eaker รุ่นอื่นๆครับ แล้วก็มีการสกรีนบอกชื่อรุ่นไว้ที่ด้านบนพัดลม การดีไซน์ลมเข้าลมออก ลมเย็นจะเข้าทางด้านบน ส่วนลมร้อนมันจะออกมาตามรูด้านข้างครับ ซึ่งเวลาใช้งานเราห้ามบังทางลมเข้านะครับ เดี๋ยวลมมันจะไประบายความร้อนไม่ทัน จนทำให้แผ่นทำความเย็นเสียได้เลย แล้วพัดลมก็จะมีไฟวิ่ง อาร์ จี บี สวยๆแบบนี้ด้วย พร้อมกับมีตัวเลขบอกอุณหภูมิ ดีไซน์ภาพรวมเขาจะเหมาะกับสายเล่นเกมมากกว่าครับ วัสดุความแข็งแรง ตัวโครงพัดลมจะเป็นพลาสติกครับ รวมทั้งใบพัดลมด้านในด้วย ส่วนตะแกรงด้านบน ฮีทซิงค์ระบายความร้อนด้านใน กับแผ่นเย็นด้านล่าง จะทำมาจากอลูมิเนียม ความแข็งแรงโดยรวมก็ใช้ได้เลยครับ เราเผลอทำตกได้ พัดลมไม่พัง ส่วนขนาดพัดลมจะกว้างอยู่ที่ หกสิบสอง มิลลิเมตร และหนาอยู่ที่ ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ถ้าเทียบกับฝ่ามือ ขนาดก็กลางๆ ติดด้านหลังมือถือได้ไม่ใหญ่เกินไปครับ ส่วนน้ำหนักพัดลมจะหนักอยู่ที่ประมาณ หกสิบหก กรัม น้ำหนักเบาพอๆกับพัดลมรุ่นอื่นๆเลย สีที่มีให้เลือกจะมีสองสี สีดำกับสีเงิน วิธีการติดพัดลม ในกล่องเขาจะมีแบบตัวหนีบกับแบบแผ่นแม่เหล็กครับ ถ้าใช้ตัวหนีบให้เราหันแบบนี้ แล้วใส่เดือยเข้าไปในรู แล้วก็ดันให้แน่น ให้มันใส่ได้ลงล็อกพอดี ซึ่งตัวหนีบจะอ้าได้กว้างสุดประมาณ สิบ เซนติเมตร ส่วนวิธีการติดแผ่นแม่เหล็กก็ง่ายๆ ให้ลอกกาวออก แล้วเอาไปติดด้านหลังมือถือ แค่นี้เลย แม่เหล็กเขาก็ดูดติดได้แน่น ดูดติดพัดลมได้แน่นดีเลยทีเดียว แล้วเวลาติดใช้งานพัดลม เราก็ควรถอดเคสออกทุกครั้ง เพื่อให้มันระบายความร้อนได้เต็มประสิทธิภาพ เพราะถ้าเราใส่เคส ตัวเคสมันจะทำให้ระบายความร้อนได้ไม่ดี วิธีการใช้งานพัดลมก็ใช้ได้ง่ายครับ ให้เราติดพัดลมกับมือถือก่อน แล้วค่อยเสียบสายเข้าไป พัดลมก็จะทำงาน จะมีสามโหมดให้เราเลือกใช้ โหมด เอ ไอ โหมด แอล หนึ่ง และโหมด แอล สอง ถ้าเราใช้โหมด เอ ไอ พัดลมเขาจะควบคุมอุณหภูมิไม่ให้เย็นเกินไป พัดลมจะทำอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบเอ็ด องศาครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความชื้น แล้วในโหมด เอ ไอ เวลาที่พัดลมมันทำความเย็นเต็มที่ ไฟมันก็จะวิ่งเร็วแบบนี้ แต่ถ้าพัดลมทำความเย็นช้าลง ไฟมันก็จะวิ่งช้าลงไปด้วย โหมด เอ ไอ เหมาะเปิดใช้กับทุกสถานการณ์ เพื่อป้องกันไม่ให้มือถือชื้น ส่วนโหมด แอล หนึ่ง พัดลมมันจะทำความเย็นเรื่อยๆครับ ไฟเขาก็จะเป็นแบบกระพริบ ค่อยๆเปลี่ยนสี โหมด แอล หนึ่ง เหมาะเอาไว้ใช้ดูหนังฟังเพลงยาวๆ และโหมด แอล สอง อันนี้พัดลมจะทำความเย็นเต็มที่ตลอดเวลา ไฟพัดลมเขาก็จะวิ่งเร็วแบบนี้อยู่ตลอด โหมด แอล สอง เหมาะเอาไว้ใช้เล่นเกมหรือใช้มือถือหนักๆ ถ้าถามว่าโหมด เอ ไอ มันควบคุมอุณหภูมิได้จริงไหม ผมก็เลยลองเปิดโหมด เอ ไอ ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาที ปรากฏว่าความร้อนในมือถือนิ่งอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาครับ แล้วถ้าใช้โหมด แอล สอง เย็นสุด ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีเหมือนกัน มือถือจะร้อนอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศา เย็นลงจากโหมด เอ ไอ หนึ่ง องศา แสดงว่าโหมด เอ ไอ เขาควบคุมอุณหภูมิได้จริง แล้วพัดลมก็ยังสามารถปิดไฟได้ด้วยนะครับ โดยให้เรามากดปุ่มค้างไว้ เผื่อว่าใครจะเอาไปใช้ตอนกลางคืน ไฟจะได้ไม่แสบตา ส่วนข้อแนะนำเวลาใช้พัดลม ควรใช้หัวชาร์จที่รองรับไฟได้เกิน สาม แอมป์ เพราะถ้าใช้หัวชาร์จที่จ่ายกระแสไฟได้ต่ำกว่า สาม แอมป์ หัวชาร์จอาจจะร้อนเกิน และพัดลมก็จะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพครับ หรือว่าใครจะใช้กับ power bank ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า power bank ก็ต้องรองรับการจ่ายไฟ สาม แอมป์ด้วย ทีนี้ผมจะลองเล่นเกมเปรียบเทียบ ระหว่างติดกับไม่ติดพัดลมดู ลองแบบไม่ติดพัดลมก่อน ก่อนเล่นเกม มือถือจะร้อนอยู่ที่ สามสิบสอง องศา และผมก็จะเล่นเกมพร้อมกับจับเวลาไปด้วย เกมจบไปหนึ่งตา ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที หลังเล่นเกม มือถือจะร้อนประมาณ สี่สิบ องศาเลยครับ แล้วเรามาลองติดพัดลมเล่นเกมดูบ้าง ก่อนเล่นมือถือจะร้อนอยู่ที่ สามสิบสาม องศา ผมก็จะเล่นเกมพร้อมกับจับเวลาเหมือนเดิม หลังเกมจบใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสาม นาที มือถือจะร้อนประมาณ สามสิบหก องศา บอกได้เลยว่าพัดลมช่วยลดความร้อนลงไปได้เยอะเลย ในเรื่องความดังของพัดลม ถ้าเปิดเย็นสุด เสียงก็จะดังแค่นี้ ถือว่าเสียงเบามาก แล้วพัดลมรุ่นนี้เหมาะกับใครบ้าง มันเหมาะกับคนที่ใช้เล่นเกมหนักๆ ใช้ตัดต่อ หรือไลฟ์สดนานๆ เหมาะกับคนที่ใช้ดูหนังฟังเพลงยาวๆ และเหมาะกับคนที่ใช้มือถือทำงานในห้องที่ไม่มีแอร์ครับ และนี่ก็คือพัดลมมือถือ Eaker จี เอ็ม เจ็ดร้อย FrostX เอ ไอ ที่ช่วยป้องกันมือถือชื้นได้ เปรียบเทียบใช้งานแต่ละโหมดของพัดลม Eaker จี เอ็ม เจ็ดร้อย FrostX เอ ไอ เรามาดูกันว่าแต่ละโหมดพัดลมมันจะช่วยลดความร้อนได้ต่างกันไหม เริ่มจากโหมดแรกโหมด เอ ไอ ก่อนเลยครับ ผมก็จะเล่นเกมพร้อมจับเวลาไปด้วย พอเกมจบใช้เวลา ยี่สิบสี่ นาที ในโหมด เอ ไอ มือถือของผมจะร้อนอยู่ที่ สามสิบหกจุดสาม องศาครับ ต่อไปมาลองโหมด แอล หนึ่ง เล่นเกมพร้อมกับจับเวลาเหมือนเดิม พอเกมจบประมาณ ยี่สิบสอง นาที มือถือจะร้อนอยู่ที่ สามสิบหกจุดหก องศาครับ และโหมดสุดท้าย แอล สอง ตานี้ชนะเร็วไปหน่อย ใช้เวลาไป สิบสอง นาที ความร้อนมือถือจะอยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า องศาครับ เอาเข้าจริง แต่ละโหมดมันช่วยลดความร้อนได้พอๆกันเลย ถ้าใครที่ใช้พัดลมรุ่นนี้อยู่ เปิดใช้แค่โหมด เอ ไอ ก็พอแล้วครับ เพราะแต่ละโหมดมันช่วยลดความร้อนได้แทบไม่ต่างกัน เปรียบเทียบพัดลม Eaker FrostX เอ ไอ กับ Eaker จี เอ็ม เจ็ดร้อย Ultra ต่างกันตรงไหน อย่างแรก FrostX เอ ไอ จะมีโหมด เอ ไอ คอยควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ ช่วยป้องกันไม่ให้มือถือเย็นเกินจนเกิดความชื้น ส่วน จี เอ็ม เจ็ดร้อย Ultra จะมีแต่โหมดความเย็น สาม ระดับ ทำให้เราต้องคอยมากดปรับโหมดเอาเอง ข้อ สอง FrostX เอ ไอ จะมีไฟ อาร์ จี บี วิ่งสวยๆ แต่ จี เอ็ม เจ็ดร้อย Ultra จะมีแค่ไฟเปลี่ยนสี ข้อ สาม FrostX เอ ไอ สามารถปิดไฟพัดลมได้ แต่ จี เอ็ม เจ็ดร้อย Ultra จะปิดไฟไม่ได้ครับ ข้อ สี่ FrostX เอ ไอ มีระดับความเย็นที่น้อยกว่า มีแค่ระดับ แอล สอง ส่วน จี เอ็ม เจ็ดร้อย Ultra จะมีถึง สาม ระดับ ถึงระดับ แอล สาม และข้อสุดท้าย FrostX เอ ไอ จะมีราคาแพงกว่านิดหน่อย ลองเอาข้อมูลนี้ไปตัดสินใจเลือกดูนะครับ แกะดูคุณภาพด้านใน ให้เราหันด้านเย็นของพัดลมขึ้น ค่อยๆงัด ลอกเอาแผ่นปิดแม่เหล็กออก มันจะเป็นแผ่นพลาสติกบางๆครับ แล้วมาขันน็อตยึดแผ่นแม่เหล็กออก ตัวแผ่นแม่เหล็กเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ต่อไปเราก็มาขันน็อตยึดสองตัวออก แล้วค่อยๆงัดตามขอบขึ้น ด้านในมันก็จะมีแผ่นทำความเย็น Peltier ที่ใช้ซิลิโคนระบายความร้อนในการยึดติดครับ โดยด้านที่ร้อนของแผ่น Peltier เขาก็จะแปะติดกับ heatsink ระบายความร้อน หลักการนี้เขาก็เอาไปใช้ในพัดลมมือถือเกือบทุกรุ่น แล้วด้านในก็จะเป็นพัดลมที่ช่วยระบายความร้อนครับ ดูแล้วมันก็ไม่ต่างจากรุ่น จี เอ็ม เจ็ดร้อย Ultra ที่ผมเคยได้ลองแกะดู ส่วนด้านในก็จะเป็นบอร์ดวงจรไฟฟ้า ก็ให้เรามาขันน็อตยึดที่บอร์ดวงจรออก แล้วมันจะดึงแยกส่วนออกมาได้เลยครับ และนี่ก็คืออุปกรณ์หลักๆของตัวพัดลม โดยมันก็จะมีแผ่น Peltier ทำความเย็น heatsink ระบายความร้อน บอร์ดควบคุมการทำงาน แล้วก็พัดลมครับ อุปกรณ์หลักๆของพัดลมก็จะมีแค่นี้ ในส่วนตัวโครงพัดลมก็จะเป็นพลาสติกครับ แล้วถ้าเรามาดูที่บอร์ดวงจร มันก็ดูดีนะครับ ใช้ได้เลย ในการบัดกรีสายไฟเขาก็ทำได้ดีอยู่ โดยรวมก็ถือว่าคุณภาพใช้ได้ครับ คุ้มกับราคาไม่ได้ขายแพงจนเกินไป และนี่ก็เป็นคุณภาพด้านในพัดลม Eaker FrostX เอ ไอ ข้อดีข้อเสีย พัดลมมือถือ Eaker FrostX เอ ไอ ก่อนตัดสินใจซื้อ ข้อดีข้อแรก พัดลมมีโหมด เอ ไอ คอยควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ ป้องกันไม่ให้เย็นเกินจนมือถือชื้น ข้อดีข้อ สอง ปรับเป็นโหมดความเย็นธรรมดาได้ สอง ระดับ แอล หนึ่ง และ แอล สอง ข้อดีข้อ สาม ปิดไฟพัดลมได้ เผื่อเอาไว้เล่นตอนกลางคืน ข้อดีข้อ สี่ ติดตั้งง่าย มีทั้งแผ่นแม่เหล็กและแบบตัวหนีบ ข้อดีข้อ ห้า เสียงพัดลมเบา ไม่รบกวนใคร ส่วนข้อเสียข้อแรก ไม่มีแบตในตัว ต้องเสียบสายไว้ตลอดเวลา ข้อเสียข้อ สอง ลมร้อนจะเป่าออกมาทางด้านข้าง เวลาเล่นไปนานๆ อาจรู้สึกถึงความร้อนบ้าง ข้อเสียข้อ สาม ต้องใช้กับหัวชาร์จที่รองรับการจ่ายไฟ สาม แอมป์ พัดลมถึงจะทำงานเต็มที่ ข้อเสียข้อ สี่ เวลาใช้แบบตัวหนีบมันไม่ค่อยแน่น บีบแล้วชอบหลุด และนี่ก็เป็นข้อดีข้อเสียพัดลมมือถือ Eaker จี เอ็ม เจ็ดร้อย FrostX AI ส่วนถ้าใครสนใจพัดลมรุ่นนี้กดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์